ชาดกชาติที่สามร้อยแปดสิบ ภัททชาลชาดกพระราชาผู้เป็นเลิศ ศิลปินวสันต์เป็นผู้ลำผู้ร้องพี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนมีปัญญาอยู่ครองเรือนก็เป็นประโยชน์แก่คนจำนวนมาก ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยลานดงเอ๋ยดงดอนไม้ เป็นที่อยู่อาศัยของจำพวกกันสาดปาง แล้วก็มีลูกขาเทวดามาอยู่รวมเอ่ยนอลำไม่ ดังวิมานรักษาไว้ ดังวิมานโนแฟนแฟน โอ้ยลันนาม เอาละมาสิได้ก้าวเรื่องเมืองใหญ่นครศรีมีพญาทรงธรรมทรงธรรม ผู้นางปองของบ้านเป็นพระราชาทานบ่ทรงพานนันหาเรื่อง ทรงในทศพิธราชธรรมฝ่ายเมืองในเมืองบ้านนั้นอยู่ดี องค์ราชาผู้นี้บ่ประมาทนอผีสางดูแลทางไปมาพระราชเกียรตินอดเหนือใต้จิตใจอาลีเอื้อประชาชนได้สมเสริญ แนวเจียมผีจังใด เจียมเท่าจังใดยินพระราชาท่านผู้นี้เข้าวัดกระเจียมสงเข้าในดงกระเจียมผีลองนาที กระเจียมเจ้าเจียมหมูนา ข้าเฝ้าทั้งนาคีอยู่ใน แกง ว่าโลวาดบาดเว้า พระองค์เจ้าแม่มวลหลายพระยากทรงอยากได้ปราสาทขันลังเขียวแต่ให้มีเสาเดียวดอกดังคือนอสันเจ้าพระดำริเว้าปุโรหิตนั้นจะแต่งเข้าไปในป่าไสหาต้นเหม็นของงาม ต้นหนึ่งข้ามแม่น้ำห้วยห้องของกระแส มหาอุทยานส่วนนั้นบอกสวงกันว่าเว้าโลกขาดโน ดอกมาเฝ้าดอกวิ่งวอนพระเจ้าดวน บอกให้ไหม สู่ต้นลูกขาเจ้านั่นอยู่ของเป็นวิมานดอกพี่น้องถ้วยเทพแม่นทั้งหลายนิทานทำคำสอนเพิ่นกล่าวก่อนกันเอาไว้ทรงเห็นของรวมนั่นดอกดีหลายกันไว้ก่อนส่วนของตนนั้นอยู่หอนในฟังทอนนั้นคู่ทาง พระหูนังวตาอัฏฐายะปันทิโต มะคาละมาวะสังคนดีปัญญาล้นของเมืองเป็นประโยชน์แก่เจ้าคนน้อพี่น้องเอ๋ยทั้งหลายล้น ดังแผ่นดินโอ้ยเด้นอ โอ้โอ้ โอ้ย ลันนา
พุทธศาสนสุภาษิตเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนมีปัญญาอยู่ครองเรือนก็เป็นประโยชน์แก่คนจำนวนมาก